It's all about humanity.
Welcome to my crew jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ jinzwaru นะครับ ก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับผมว่าตอนนี้เกม League of Legends Wild Rift เนี่ย ได้มี Alpha Test นะครับในประเทศบราซิล แล้วก็ฟิลิปปินส์ ตอนนี้ก็เข้าสู่ประมาณช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ที่การ test เนี่ยได้ทำการเริ่มให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นกันมากยิ่งขึ้น มีหลายคนที่พยายามจะเข้าไปนะครับผมแต่ก็บอกเลยว่ามุดไม่สำเร็จหรอกฮะไหนจะโดนแบนไหนจะถูกปิดกั้น ดังนั้นอย่าพยายามนะครับ แต่ประเด็นสำคัญของวันนี้ครับก็คือทาง League of Legends Wild Rift Official ตัว Twitter Account นะครับได้ทำการอัพรูปภาพแล้วก็ข้อความหลายข้อความเลย ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับก็คือ patch note ของเกม League of Legends Wild Rift ใน patch แรกเลยนะครับ นี่ขนาดแค่เปิด Alpha นะเนี่ยมี patch มาแก้แล้ว โอ้โห บอกเลยว่า Riot นี่ใส่ใจกับเกมนี้มากๆเลยนะฮะ โดยจะมีหมวดหมู่อยู่ทั้งหมด 3 หมวดหมู่นะครับ จะมีพวกที่โดน buff พวกที่โดน nerf แล้วก็พวกที่ถูกจับตามองอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแชมเปี้ยนตัวไหนหรือว่าระบบเกมตัวไหนที่ถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย Let's go man งั้นเรามาเริ่มพวกที่โดน buff กันก่อนเลยแล้วกันเนาะแชมเปี้ยนที่โดน buff ตัวแรกนะครับนั่นก็คือกากัสนะครับกากัสเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ mana เพราะว่าหมดไวมากๆ ถ้ากากัสใช้ combo เต็มไปทุก combo แล้วเนี่ยจะเหลือ mana เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ดังนั้นนะครับผม Riot ก็จะทำการ buff mana regen ทำให้กากัสเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ รายละเอียดนะฮะก็คือ mana regen จะเพิ่มจาก 12 เป็น 15 mana regen ต่อเลเวลเนี่ยจาก 0.7 เปอร์กลายเป็น 0.9 เปอร์ อัตรา AP ของสกิล Barrel Roll หรือสกิลแรกเนี่ย 0.7 กลายไปเป็น 0.8 แล้วก็cooldown ของสกิล Barrel Roll หรือสกิลแรกเนี่ยลดจาก 11 10 9 8 ในแต่ละเลเวลกลายเป็น 9.5 8.5 7.5 แล้วก็ 6.5 ครับ และสกิลที่ 2 นะครับ Drunken Rage เนี่ย อัตรา AP จะเพิ่มขึ้นจาก 0.5 กลายเป็น 0.65 แทน ดังนั้นนะครับ คนที่เป็น main กากัสในช่วง Alpha Test ในแต่ละประเทศเนี่ย ก็บอกเลยว่ายิ้มออกแน่นอนนะครับผม mana เพิ่มขึ้นแถมสกิล 1 สกิล 2 ก็ยังแรงขึ้นอีกทำให้มี mana ในการใช้สกิลอื่นๆ แล้วก็ลด cooldown ต่อ combo ได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองแชมเปี้ยนตัวต่อไปนะครับ Ezreal Ezreal นี่ถูกจั่วหัวมาเลยนะครับว่าไม่ work นะครับผมสำหรับการที่เราจะสร้าง Blue Build ขึ้นมา Blue Build ที่ว่านะครับก็จะมีพวก Iceborne Gauntlet Muranume แล้วก็ Blade of Ruined King นะครับผมก็บอกเลยว่าสายนี้เนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า damage ที่ Ezreal ทำได้เนี่ยมันไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่า damage ในการโจมตีปกติเนี่ยน้อยมากๆ โดยทาง Riot เนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตแล้วก็แนะนำไอเทมแล้วก็ rune นะครับผมแล้วก็ทำการ buff สกิล1 Mystic Shot ทำให้ damage output ของสกิล Mystic Shot เนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้น โดยข้อมูลนะครับจะทำการเปลี่ยน default recommend ในช่องการซื้อไอเทมนะครับ เปลี่ยนมาเป็น Muramana Triforce Rodian Boot Quicksilver Blade of the Ruined King Infinity Edge แล้วก็ Mortal Reminder ส่วนหน้า rune นะครับ ก็เปลี่ยน Recommend กลายเป็น Conqueror แล้วก็ Gathering Storm Regeneration Mana Flow Band นะครับ ส่วนสกิลนะครับผมทำการ buff damage สกิลแรก Mystic Shot นะครับ damage จากปกติ 15 50 85 120 ต่อเลเวล กลายเป็น 30 65 100 แล้วก็ 135 นะครับ รวมถึงเพิ่ม skill AD skill 1เนี่ยจากปกติ 1.1 กลายเป็น 1.2 ด้วย ก็ถือว่าเป็นการ buff damage ทำให้ตัว Ezreal เนี่ยสามารถโจมตีปกติได้แรงมากยิ่งขึ้น รวมถึงเป็นการแนะนำไอเทมแล้วก็ rune ใหม่นะครับผมที่ Riot recommend ว่าถ้ามาสร้างไอเทมสายนี้เนี่ยรับรองว่าโจมตีได้แรงกว่า แล้วก็เหมาะสมมากกว่านั่นเอง ถือว่าใส่ใจผู้เล่นของ Ezreal มาก ๆ เลยนะครับเนี่ย และสิ่งต่อไปที่ buff มากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือเรื่องของป้อม Riot นะครับได้เห็น feedback จากทุกคนนะครับว่าป้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแอไปนิดนึงนะครับผมไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับผม Riot ได้ทำการเพิ่มประสิทธิภาพของตัว Tower โดยการเพิ่ม stat เข้าไปนะครับจากการที่ศัตรูเนี่ยจะเข้ามา backdoor หรือว่าการที่แอบมาตีป้อมข้างหลังนะฮะ แล้วก็แก้ไขจากกรณีที่โดนพังป้อมเร็วเกินไป ยังไงก็ตามนะครับผมทาง Riot เนี่ยก็รู้สึก happy แล้วนะครับผมที่ Wild Rift ตอนนี้เนี่ยมีเกมอยู่ที่ประมาณ 17 นาทีจบเกมได้ โดยที่ Riot เนี่ยก็บอกว่าจะทำการดูแล้วก็เฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมการ backdoor bonus tower damage นะครับผมหรือว่า damage จากป้อมเนี่ยที่ทำการยิงศัตรูที่ทำการ backdoor หรือว่ามาแอบตีป้อมเราโดยที่ไม่มี minion มาคอยโจมตีนะครับ เพิ่ม damage จาก 10%กลายเป็น 20%แล้วก็ป้อมเนี่ยจะมีอัตราความถึกนะครับมากยิ่งขึ้นในกรณีที่โดน backdoor จากปกติ 66%กลายเป็น 75%และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับนั่นก็คือ Domino Bonus หรือว่าก็คือการลดความเสียหายชั่วคราวนะครับในกรณีที่ป้อมเนี่ยถูกพังไปก่อนหน้านี้นะครับจากปกติ 35%กลายเป็น 50%ในส่วนนี้นะครับผม Tower มีความเก่งกาจมากยิ่งขึ้นมี damage เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ป้องกัน backdoor มากยิ่งขึ้นเนี่ยโอกาสตรงจุดนี้เนี่ยก็จะทำให้เกมเนี่ยยืดไปอีกนิดหน่อยนะครับผมอาจจะเพิ่มไป late สัก 5 นาทีนะฮะก็เกมหนึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 25-30 นาทีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำให้เกมเนี่ยยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็กันการ backdoor นะครับผมเพื่อกันเกมจบเร็วเกินไปนั่นเอง ต่อไปนะครับแชมเปี้ยนที่โดน nerf นะครับผมมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกนะครับเวนเวนนะครับผมถือว่าเป็นแชมเปี้ยนที่มี mobility ในการ kiting หรือว่าการยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยนะครับหรือว่ายิงแล้วเดิน kite ศัตรูไปเรื่อยๆเนี่ยซึ่งบอกเลยว่าเวนทำได้ดีมากๆในช่วง late game เพราะว่า late game damage ของเวนนี่เยอะและมหาศาลมากๆ โดยทุกคนรู้ครับว่าเวนในช่วงท้ายเกมเนี่ยสามารถ carry ทีมทั้งทีมได้เลย และ Riot เองนะครับก็คิดว่าเวนเนี่ยความเก่งกาจอยู่ที่ท้ายเกมใช่ไหม ดังนั้นนะครับ Riot จึงทำการเพิ่มความยากในการทำให้เวนเนี่ยไปถึงท้ายเกมได้ ดังนั้นในช่วงต้นเกมหรือกลางเกมเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง drop skill ลงมานะ เพราะว่าตอนนี้ถือว่ายังเก่งอยู่ โดยเวนนะครับโดน nerf ก็คือสกิลที่ 2 นะครับ Silver Bow ถ้าเกิดว่าเรากดใช้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม attack speed หรือว่าความไวในการโจมตีนะฮะ จากปกติแล้วเนี่ยจะเป็น 45 60 76 แล้วก็ 90%ในแต่ละเลเวลนะครับ กลายเป็น 40 45 50 แล้วก็ 55%ในแต่ละเลเวลแทน ในส่วนของ ulti นะครับผม Final Hour Cooldown จากปกติ 80 70 60 ในแต่ละเลเวล กลายเป็น 180 แล้วก็ 60 ในแต่ละเลเวลครับ ก็จะทำให้การกดใช้สกิล Silver Bow นะครับที่ทำการเพิ่ม Attack Speed เนี่ยโจมตีได้ช้าลงในแต่ละเลเวล เป็นการ nerf ที่เข้าใจได้นะครับ และจะทำให้ตัวเวนในช่วงต้นเกมแล้วก็กลางเกมเนี่ยไม่ค่อยเก่งมาก แต่ว่าท้ายเกมเนี่ยก็โดน nerf ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าจับตามอง ในส่วนเรื่องของ ulti เนี่ยก็เพิ่ม cooldown มาหลัก 20 วิเลยนะในช่วงเวลแรก แต่ว่าตอนที่เวล 2 กับเวล 3 นี่ก็ลดลงมาน้อยมากครับ ส่วนเวลสุดท้ายนี่ก็ไม่ได้ปรับลดอะไร เพราะว่า Riot ต้องการที่จะ nerf อยู่ในช่วงต้นเกมกับกลางเกมนะครับ ดังนั้นเวนถูก nerf ลงไปเพื่อที่จะไปเก่งในช่วงท้ายเกมเหมือนเดิม ยังไงก็ถือว่ายังเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถเล่นได้ใน patch ปัจจุบันอยู่นะ แชมเปี้ยนตัวต่อไปที่โดน nerf นะครับ นั่นก็คือ Jinx Jinx เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ OP ที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาแชมเปี้ยนที่เล่นอยู่ตอนนี้ที่เป็น ADC เพราะบอกเลยว่ายิงแต่ละทีนี่เร็วแล้วก็แรงมากๆเลยในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกม โดยทาง Riot นะครับได้ทำการเปลี่ยนสเกลของ Jinx เนี่ยให้ลดลงนะครับเพื่อที่จะไม่ทำให้ Jinx เนี่ยเก่งเกินไป โดย Jinx นะครับจะถูก nerf คือ Attack Speed ในแต่ละเลเวลเนี่ยลดลงจาก 0.022 นะครับกลายเป็น 0.007 แทน การ nerf ครั้งนี้นะครับก็จะทำให้ Jinx เนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ลงมาอีก1ก้าวเลยนะครับผมเพราะว่า Jinx เนี่ยก็จะโจมตีช้าลงมาหน่อยทำให้สเกลในการเก่งของ Jinx เนี่ยลดลงมาเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าของเกิดจริงๆเนี่ยยังไงก็เอา Jinx ไม่อยู่หรอกครับผมเพราะว่า Passive Too Excited ของ Jinx เนี่ยมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน ทั้งแรงทั้งเร็วขนาดนี้นี่บอกเลยว่าโกงมากๆเลยนะฮะแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายที่โดน nerf นะครับนั่นก็คือ Master Yi Master Yi นะครับถือว่าเป็นแชมเปี้ยนที่โกงมากๆ ดังนั้นนะครับผมด้วยความเก่งตรงนี้เนี่ยทำให้เป็นตัวที่ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการละลายแท้งหรือว่าจะเป็นการแยกดันเนี่ยบอกเลยว่า Master Yi นี่เก่งมากๆ จนมันเก่งเกินไปจนไปเตะตาของ Riot นะครับทำให้ Riot เนี่ยทำการ nerf สกิลที่ 3 หรือว่าสกิล Wuju Style นะครับ โดยการ nerf ครั้งนี้นะครับจะทำให้ AD ต่อเลเวลของตัว Master Yi เนี่ยลดลงจาก 4.55 กลายเป็น 3.6 แทน แล้วก็สกิลที่ 3 ครับ Wuju Style การกดใช้เนี่ยจะทำให้อัตราของ AD เนี่ยลดจาก 0.35 กลายเป็น 0.25 แทน ในการ nerf ครั้งนี้นะครับก็จะทำให้ Master Yi เนี่ยมีพลังโจมตีที่ลดลงค่อนข้างเห็นผลเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะหยิบ Master Yi มาแล้วก็ฟันมั่วๆๆเจอหน้าไหนฟันอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีแล้วนะครับ เพราะว่าโดน nerf damage ไปค่อนข้างหนักเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ Master Yi ก็ถือว่าโดน nerf ไปค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะฮะกลายเป็นแชมเปี้ยนที่ถูก drop ลงมาอาจจะถูกเลือกลงมาน้อยลงนั่นเอง และต่อไปนะครับอยู่ในกลุ่มของ Watch List นะครับผมหรือว่าเป็นที่จับตามองโดยจะมีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะฮะระบบแรกนะครับผมที่ Riot ทำการจับตามองนั่นก็คือ Smite Smite นะครับผม Riot ได้ทำการเห็นว่าตำแหน่ง Jungle เนี่ย Level Up ค่อนข้างไวมากๆ โดยพวกเราเนี่ยจะทำการจ้องมองเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนสกิลความสามารถ หรือว่าการ buff การ nerf Smite ในอนาคตอย่างแน่นอนนะฮะแชมเปี้ยนตัวต่อไปที่ถูกจับตามองนะครับ นั่นก็คือ Blitzcrank feedback จากผู้เล่น Blitzcrank นะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นฝั่งเราหรือว่าจะเป็นฝั่งศัตรูเนี่ยได้ลงความเห็นชัดเจนนะครับผมว่าสกิลแรก Rocket Fist เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแม่นยำเกินไปในเลน จากนั้นที่ผมดูใน ไลฟ์ของแต่ละช่องนะครับที่เป็นผู้เล่นของ Blitzcrank เนี่ย skill แรกเนี่ย hitbox ของ Blitzcrank เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากๆ ดังนั้นนะครับในอนาคตอาจจะมีการ nerf ลงมาหรือว่าเพิ่ม cooldown อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่ายังไง Riot ก็จับตามองอยู่ ตัวที่ 3 นะครับนั่นก็คือนามิ นามินะครับผม skill CC Crowd Control ของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆ โดยเราเนี่ยกำลังทำการจับตามองเกี่ยวกับเรื่องของ skill ว่าเราจะทำการแก้ไปตรงไหนดี ต้องขอบอกว่านามินะครับผมมี CC ที่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นเวอร์ชัน mobile เนี่ยการใช้ skill ของนามิเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้น Riot ก็ค่อนข้างที่จะจับตามองนะครับ อาจจะมีการ nerf หรือว่าการเปลี่ยนแปลงจากการใช้ skill ล็อกเป้าให้กลายเป็นการใช้ skill แบบไม่ล็อกเป้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคต แล้วก็ระบบที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ Marksman Marksman นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกที่โจมตีระยะไกลเนี่ย ระบบตรงจุดนี้เนี่ย Riot เห็นว่าตำแหน่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผม โดยเฉพาะผู้เล่นที่สามารถใช้ระบบ Dual Stick นะครับ หรือว่าเป็นการควบคุมได้ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วเนี่ย การโจมตีปกติ การ kite หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเก่งจนเกินไปนะฮะ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับผมเราเนี่ยเห็นจินเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่จะเก่งสักเท่าไหร่นะครับ โดยพุ่งเล็งไปที่การ reload กระสุนของตัวจินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าไปสักนิดนึง ในจุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างเห็นด้วยครับ เพราะว่าพูดตรงๆครับการเคลื่อนที่ควบคุมด้วยอนาล็อกปกติเนี่ยตำแหน่ง ADC เนี่ยจะค่อนข้างใช้คำว่าเข้าที่เข้าทางได้มากที่สุดเลยทีเดียว เพราะว่ามันเป็นการโจมตีที่โจมตีได้เรื่อยๆ ดังนั้นใครที่เล่น ADC เก่งๆเนี่ยเคลื่อนที่เก่งๆเนี่ยบอกเลยว่าโกมากๆเลย ส่วนจินนะครับผมก็เห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าผมดูใน stream ไหนก็ตามเนี่ยคนเล่นจินไม่ค่อยเยอะนะฮะเพราะว่าการที่จินเนี่ยจะ reload กระสุนแต่ละครั้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าเกินไปจริงๆ แม้ว่าจะออก item มาช่วยอะไรก็ตามเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันช้าอยู่ดี ดังนั้นในอนาคตนะครับไม่แน่จินอาจจะถูก buff ให้ reload กระสุนได้เร็วขึ้น แล้วก็ damage ต่างๆ ให้น่าเล่นมากกว่านี้นะฮะและตัวสุดท้ายที่ถูกจับตามองนะครับนั่นก็คือแจ็คแจ็คนะครับผมบอกเลยว่าเป็นแชมเปี้ยนที่หลายๆ ตานะครับผมผู้เล่นเนี่ยจะนำไป split push นะครับผมหรือว่าแยกดันจนทำให้เกิดชัยชนะได้อย่างง่าย ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการบังคับให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยส่งคนมา 3-4 คนในทีมเนี่ยมาเพื่อทำการหยุดนะครับ แต่แจ็คก็อย่างที่รู้กันครับ สามารถโดดหลบหนีไปนู่นนี่นั่นได้ค่อนข้างไว แล้วพอเราโยกตำแหน่งมาก็จะทำให้เลนอื่นเนี่ยถูกดันไปอย่างง่ายดายนั่นเอง จะพูดว่าเป็นความเก่งมันก็เก่งครับ แต่ว่าจะพูดว่ามันเป็นความโกงมันก็โกงเหมือนกันครับ โดยทาง Riot นะครับก็ได้หวังว่าการที่เราทำการ buff ตัวของป้อมขึ้นมาเนี่ยจะทำให้การหลอยบ้านของแจ็คเนี่ยค่อนข้างที่จะถูก nerf ลงไปตาม mechanic ของมัน อย่างน้อยๆเนี่ยแจ็คก็ไม่สามารถที่จะมา backdoor ได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ว่า Riot นะครับก็ได้ทำการขู่ไว้ชัดเจนเลยครับว่าเราเนี่ยจะทำการจ้องมองไปที่แจ็คเป็นพิเศษเลยทีเดียว ในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นก็ได้ และในส่วนของ Watch List นะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า Riot ไม่ได้ทำการบอกชัดเจนนะครับว่าจะทำการเปลี่ยนแปลงอย่าง 100%หรือว่าจะมีการเคลื่อนไหวใดๆก็ตามนะครับ เป็นแค่จุดข้อสังเกตของ Riot ที่ทำการสนใจอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้น บางตัวอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ใครจะรู้ และนี่นะครับก็เป็น patch แรกทั้งหมดนะครับของตัวเกม League of Legends Wild Rift ในช่วง Alpha Test ที่ผ่านมา ต้องขอบอกเลยว่าเราก็มีหน้าที่แค่มากระจายข่าวครับผมแล้วก็บอกว่าตัวไหนโดน buff โดน nerf นะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เล่นอยู่ดีนะครับ เฝ้า YouTube รอไปครับผมดูใน YouTube ดูใน Twitch ต่างๆไปนะครับ รอจนกว่าตัวเกมจริงจะมา ยังไงผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการรอนะครับผมเองก็รออยู่เหมือนกันถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมา เราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าต้องการจะติดตามตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอกดไลค์ได้เลย หรือว่าเพื่อนๆนะครับต้องการหา community ดีๆ สอบถามปัญหาต่างๆ โดยตรงกับผมเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม jinzwaru Crew นะครับค้นหาใน Facebook แล้วก็กดขอเข้าร่วมได้เลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากมี Discord ในการสิงสู่อยู่เล่นนะครับผมในทุกที่ทุกเวลาเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมใต้คลิปได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะ โดยวันนี้นะครับผมก็มีคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับมาถามเพื่อนๆกันนะฮะคำถามนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าเกม League of Legends Wild Rift ถูกเปิดขึ้นมาในไทยจริงๆ เมื่อไหร่เนี่ย เพื่อนๆ อยากให้ buff หรือว่า nerf ตัวไหน ยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า